สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณเองได้ไพ่ห้าดาบ เด็กถือดาบ แล้วก็เป็นไพ่ไนท์ถือเหรียญ ไนท์ถือถ้วย สิบไม้ หนึ่งเหรียญนะครับ สองถ้วย หนึ่งดาบเออหนึ่งไม้นะครับ แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งถ้วย อิทธิพล ใบสุดท้ายได้ Seven of Wands อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ Five of Cups เกิดขึ้น ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับชาวธนูเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับชาวธนูได้เด็กถือมาดาบนะครับ เด็กถือดาบแปลว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเอง เราอาจจะมีพลังงานมี energy มีในเรื่องของการที่อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อยากจะได้ในเรื่องของ commitment อยากได้ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่คุณปรารถนากับในเรื่องของความรัก แต่ว่าเด็กถือดาบเนี่ยเป็นอะไรที่อาจจะใช้อารมณ์นิดนึงกับในเรื่องของภาวะอารมณ์กับการคิดในการตัดสินใจ และบางทีนะครับไพ่อาจจะสลับกันก็ได้ อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะครับ ที่อาจจะแบบเหมือนเอาแต่ใจนะครับ หรืออาจจะเหมือนเป็นอะไรที่ต้องการเรียกร้องในเรื่องของความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ เพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ center ของชาวราศีธนู ก็อาจจะเป็นตัวคุณที่อาจจะอยากได้ในเรื่องของ commitment อยากจะได้ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อยากจะทำให้เกิดความสมหวัง การพัฒนาการเติบโต การต่อยอดในเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่าง แต่บางทีมันไม่ได้ดั่งใจ มันก็เลยทำให้ชาวราศีธนูอาจจะต้องแบบใช้ในเรื่องของภาวะอารมณ์นะครับ ในเรื่องของการคิดในการตัดสินใจรีบแล้วก็เร่งจนเกินไป เหมือนเด็กคนนี้นะครับที่กำลังถือดาบนะครับ ด้วยท่าทีที่อาจจะดูจริงจังเกินไปอะไรแบบนี้นะครับ มันก็เลยอาจจะดูเหมือนแบบทั้งที่ตามจริงแล้ว เราก็อาจจะยังศึกษากันไม่พอ เราอาจจะยังดูกันไม่รอบคอบ เราอาจจะยังมีปากมีเสียงกันหงุดหงิดใจเอาแต่ใจเหมือนเด็กอยู่อะไรแบบนี้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์ด้วยนะครับ แล้วมันอาจจะทำให้เกิดลักษณะของปัญหาเกิดขึ้นได้เพราะตัวคุณกำลัง action กับตัวเขาเริ่มต้นจากเด็กถือดาบแล้วอุปสรรคปัญหามันจะค่อยๆเริ่มขึ้นเพราะถ้าเกิดตัวคุณเองเริ่มต้นจากการใช้อารมณ์ทุกอย่างนะครับกับการที่คุณกำลังตื้อกำลังต่อสู้กำลังดิ้นรนกำลังต้องการที่อยากจะได้ในเรื่องของคำตอบในสำหรับบางคนที่อาจจะมีปัญหากับความไม่ชัดเจนในสำหรับบางคนเนาะแต่ไพ่ไม่ได้ขึ้นนะแต่ว่ามันเป็นความวิตกความกังวลมันเป็นการต่อสู้บางคนอาจจะมีเคมีไม่ตรงกันอาจจะเป็นการแบบต้องการตื้อให้เขามาสนใจเราเขาอาจจะแบบไม่ค่อยคุยกับเราเขาอาจจะไม่ค่อยแบบ ตอบแชทเราแต่เราก็พยายามตื้อให้เขาพูดให้เขาแบบตอบแชทกับเรามากขึ้น หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการ commitment แต่เขาอาจจะยังเหมือนแบบไม่อยากจะพูดออกมาแบบ แบบให้พร่ำเพรื่อแต่ตัวเราก็พยายามไปพูดกับเขาพยายามไป จัดกับเขานะครับมันก็อาจจะทำให้เกิดลักษณะของการที่มีความกดดันระหว่างกันและกันเกินไปนะครับทั้งที่ตามจริงเขาก็รักคุณอยู่หลายคนอาจจะอยากถามว่าแล้วตกลงเขาคิดยังไงกับเราเขายังรักเราไหมคือตามจริงแล้วไพ่นี้เป็นไพ่ใบใบรวมนะครับเพราะว่าราศีนี้เป็นราศีธนูเนาะก็อาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ยังบอกว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่นะเขาก็อาจจะอยากได้ในเรื่องของการให้คอมมิตเมนต์กับคุณนะเพียงแต่บางทีแล้วต้องไม่ใช่กับการที่จะต้องมา จัดกันมาพูดมาตื้อมาคุยมาแบบเหมือนพยายามที่จะแบบใช้อารมณ์เกินไปเพราะการที่คุณใช้อารมณ์ เหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีเหตุผลน่ะนะครับมันก็จะทำให้ตัวคุณค่อนข้างแบบแบกภาระกับหลายสิ่งหลายอย่างนะเพราะว่าใบนี้มันหมายถึงไพ่ สิบไม้สิบไม้หมายถึงการแบกภาระสิบไม้หมายถึงการที่ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเราเหนื่อยเหลือเกินกับความสัมพันธ์รู้สึกเราจะดิ้นไปฝ่ายเดียวมากจนเกินไปแต่ฝ่ายเขาอะรู้สึกว่าจะเฉยชารู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยตอบโจทย์รู้สึกเหมือนกับจะไม่ค่อยแบบเหมือนเหมือนจะชอบหรือรักเราเหมือนเท่าที่เรารักเขาอะไรประมาณนี้เราก็เลยรู้สึกว่าแบบทำไมเขาไม่ action อะไรกับตัวเราเลยแบบนั้นเป็นต้นเราก็เลย active เต็มที่เลยนะครับแล้วเราก็มาเหนื่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราพยายามทำทุกอย่าง โดยการที่ฝ่ายนั้นเขาหยุดแต่ฝ่ายเรานิ่งฝ่ายฝ่ายเราทำทุกอย่างมันเลยทำให้เรารู้สึกเหนื่อยท้อกับความรู้สึกว่าเหมือนเราทำทุกอย่างมันเสียเปล่าหรือเราทำทุกอย่างแล้วมันไม่มีผลไปถึงใจเขาหรือเขาไม่รักเราหรือเขามีคนอื่นเราก็จะมีความคิดแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะไพ่สิบไม้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันคือความคาดหวังด้วย คุณกำลังแบกสัมภาระไปเนี่ย อันนี้มันเป็นในเรื่องของธีมแบบทั่วไป ในเรื่องของการงาน แต่ถ้าสิบไม้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันหมายถึงว่าตัวคุณเองนะครับ อาจจะมีในลักษณะของการคิดการตัดสินใจการคาดหวัง หรือการที่ตัวคุณเองนั้นกำลังแบกทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเราเอง กับความคิดของตัวเราเอง เพราะเราคิดว่าทุกอย่างมันดูไม่มั่นคง เราเลยแบกทุกอย่างไว้กับตัวเองนะครับ แล้วเราก็รู้สึกกดดันตัวเอง แล้วก็กดดันเขาด้วย ตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกอิทธิพลใต้ไพ่คือห้าถ้วย เรารู้สึกว่าเราไม่แจ่มใส เรารู้สึกว่าเรากำลังแบบมุ่งหน้าดำดิ่งถึงอดีตนะครับ ทั้งที่ตามจริงแล้วอนาคตมันคือไพ่ มันคือสองถ้วยใบนี้ที่เป็นงานปาร์ตี้ แต่คุณกลับไปแบบเสียดายกับอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว อะไรที่มันเสียไปนะครับ ไปแบบมองหน้าในอดีต โดยที่เราไม่สามารถที่จะมองหน้าเป็นที่อนาคตที่สองถ้วย สองถ้วยเนี่ย อนาคตของคุณมันคือนี่ไง สองถ้วยเห็นไหมปรากฏแล้ว แต่คุณไปโฟกัสสามถ้วยที่มันล้มเหลวที่มันพังไปแล้ว ที่มันเลิกลากันไปแล้ว แต่เรากลับไปใส่ใจกับมัน แต่เราไม่ได้มาสังเกต ไม่ได้มาดู ไม่ได้มาแบบสนใจกับสองถ้วยที่มันอยู่ข้างหลัง เรากำลังจมทุกข์จมสุขอยู่กับในเรื่องของสิ่งอดีตเก่าๆนะครับ เหมือนกับหลายๆคนผมเคยยกตัวอย่างหลายๆครั้งว่าแบบเขาบล็อกหนูเขาคงไม่กลับมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าก็เขาไปแต่งงานกับคนนั้นแล้วเขาคงไม่รักหนูอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นแบบเรากำลังจมอยู่ในอดีตเหมือนไพ่ห้าถ้วยใบนี้ นี่คือการยกตัวอย่างนะครับ ไม่ได้มาดิสเครดิต เพราะผมไม่ได้ระบุชื่อว่าเป็นใคร นะครับ ผมแค่ยกตัวอย่างมาว่าคุณน่ะกำลังจมอยู่ในอดีตนะ ใครที่กำลังคิดแบบนี้ เรากำลังคิดว่าเขาไม่รักเรา เรากำลังคิดว่าเขาไม่สนใจเรา เรากำลังคิดว่าเราไม่ดีพอสำหรับเขา เรากำลังคิดว่าเรารู้สึกว่าเราคือไม่คู่ควรกับเขา จริงๆอยากจะบอกว่าตัวผมก็เคยคิดแบบนี้เหมือนกัน แม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังเคยคิดเลย เพราะอะไรครับ เพราะเรากำลังใช้อารมณ์ในการตัดสิน แต่ถ้าเกิดเราใช้สติในการตัดสิน เราจะรู้ว่าบางทีแล้วอ่ะ เราอาจจะไม่ดีในบางสิ่งบางอย่าง แต่เราก็ไม่ได้เสียทุกอย่าง ถูกไหมครับ คนเรามันมีดีมีเสีย แล้วเขาอ่ะเป็น เขาก็ไม่ได้เป็นเทวดาที่จะต้องดีทุกอย่าง ถูกไหม เขาอาจจะหน้าตาดี บางคนอาจจะหน้าตาดี บางคนอาจจะไม่ได้หน้าตาดีด้วยซ้ำ ถูกไหม แต่ทำไมเขาแบบเล่นตัวเหลือเกิน ทำไมเขาแบบเหมือนทำอะไรก็ถูกไปหมด แต่เราทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยในสายตาของเขาคนนั้น อะไรแบบเนี้ย มันก็แค่คนไม่เข้าตา แล้วเราจะไปจมทุกข์จมสุขทำไมกับในเรื่องของสิ่งที่เราแบบไม่ใช่อ่ะ คนไม่ใช่สำหรับเขา แล้วเราจะมาแบบเหมือนพยายามจะเป็นแบบตัวเลือกให้เขาแบบนั้นน่ะ มันก็อาจจะรู้สึกว่าเราก็คงจะไปแบกรับภาระกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเอง เพราะใจเราเนี่ยไม่นิ่ง เอาตัวตนเนี่ยเข้าไปรองรับ เขาเรียกว่าอวิชชา นะครับ เอาตัวตนเข้าไปรองรับเอง สุดท้ายก็เหนื่อยเอง จบเจ็บเอง ทั้งที่ตามจริงแล้วอะสิ่งที่มันดี สิ่งที่มันเป็นอนาคตอะมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะมันปรากฏไพ่สองถ้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากำลังแบบแบกภาระกำลังต้องการความจริง เราก็จะไป จัดกับเขา เราก็จะพยายามไป control เขามากเกินไป แบบเนี้ยมีห้า ห้าดาบนะครับ แล้วก็ไพ่หก ดาบ หกไม้ หกไม้กับห้าดาบ แปลว่าบางทีเรากำลังจัดกับเขาอยู่ หรือเรากำลังจะแบบเรียกร้องหลายๆอย่าง หรือมีความแบบไม่ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน มีการแบบทะเลาะเบาะแว้งกัน มีการแบบหึงหวงกัน อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะต้องปล่อยวางตรงนี้ไปก่อน แล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าถ้าเกิดเราอะพยายามที่จะแบบเรียกร้องทุกอย่าง มันไม่เป็นผลหรอกนะครับเพราะว่าเราใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเกินไป สองถ้วยมาแปลว่าเขายังมีโอกาสที่ยังรักคุณอยู่ ชอบคุณอยู่ และมีโอกาสที่เขายังจะกลับมาหาตัวคุณได้ จากอัศวินถือถ้วยและสองถ้วย แปลว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่นะ แต่คุณทำพฤติกรรมที่อาจจะดูเหมือนไม่น่ารัก คุณอาจจะทำพฤติกรรมที่แบบยึดติดในอดีตจนเกินไปนะครับ หรือบางทีเราอาจจะพารานอยหลายหลายอย่างนะครับนะพารานอยไปเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เกิดความรู้สึกที่แบบดูน่าเบื่อนะครับดูน่าเบื่อในสำหรับคนที่เขารองรับอารมณ์เราอะนะดังนั้นเราก็ควรที่จะต้องแบบพยายามตื่นตื่นขึ้นมาจากในเรื่องของภาวะของความรู้สึกที่มันแย่ๆแบบนี้นะครับเพราะว่าบางทีแล้วอะเรามีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นใหม่กันได้เพราะว่าทุกอย่างคนเรามันมีผิดพลาดกันได้นะครับเราก็ควรที่จะต้องเริ่มต้นใหม่ซะจากไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยมันแปลว่าความหวังใหม่หนึ่งถ้วยแปลว่าการเริ่มต้นการเริ่มต้นนี้จะค่อยๆพัฒนาจากหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยเนี่ยมันแปลว่าความหวังแต่ผมอยากจะบอกว่าแม่มดคนนี้กำลังมีความรู้สึกที่แบบปลื้มใจอิ่มเอมเปรมใจสังเกตดูหน้าของเธอสินะถ้าเกิดคุณทำแบบแม่มดคนนี้ได้คุณจะรู้สึกว่าเรามีความสุขเหลือเกินทั้งที่ตามจริงเราอยู่คนเดียวทั้งที่เราไม่ได้แบบมีมีเขาคนนั้นอยู่มันแปลว่าเราก็รู้สึกมีความสุขที่เหลือล้นนะอืมนะครับล้นลงมาจนถึงแบบอยู่ต้นไม้มีการเติบโตมีการงอกเงยขึ้นมาได้เนี่ยเห็นไหมมันแปลว่าความ ปลื้มปิติที่ยินดีนะครับกับการที่เรารู้สึกว่าเรามีค่าแล้วก็เรารู้สึกว่าเราเติมเต็มภาวะความรู้สึกของเราได้ดีพอสุดท้ายหนึ่งถ้วยมันก็พัฒนาเป็นสองถ้วยได้ถ้ามีคนมาเติมเต็มเราอีกหนึ่งนะครับสมมติว่าเราเติมเต็มความรู้สึกของเราได้หนึ่งถ้วยแล้วแล้วมีคนมามอบถ้วยให้เราอีกหนึ่งถ้วยมันก็จะกลายเป็นสองถ้วยเห็นไหมไพ่มันร้อยเรียงต่อกันมันแปลว่าถ้าเรามีคุณค่าในตัวเราเรารู้จักอดทนเรารู้จักรอคอยเรารู้จักเปิดรับหนึ่งถ้วยคือการเปิดรับนะครับเปิดรับแล้วก็จะมีคนเข้าหาเราก็คือไพ่อัศวินถือถ้วยก็จะมีคนเข้าหาเราแล้วก็มา จีบมาชอบกันแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ได้ถึงสองถ้วย อาจจะเป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่ก็ได้ เพราะว่าไพ่อัศวินถือถ้วยนะครับ แล้วก็ไพ่อัศวินถือไม้เนี่ยบางทีก็อาจจะแปลว่าอาจจะมีโอกาสของการกลับมาของคู่ของคนรักได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่ามีอัศวินถือเหรียญเนี่ยแปลว่าคุณต้องค่อยเป็นค่อยไป เพราะอัศวินถือเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่แบบช้าแต่ชัวร์นะครับ เพราะมันจะค่อยๆเติบโตพัฒนามั่นคงไปจนถึงหนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญแปลว่าการได้รับนะ แปลว่าหนึ่งเหรียญแปลว่าการได้รับ เพราะว่าอัศวินถือเหรียญจะค่อยๆเติบโตค่อยๆพัฒนาจนมั่นคงกลายเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญเนี่ยแปลว่าเหมือนเหมือนเหรียญทองนะ ไม่ใช่มันแปลว่าเหรียญเงินหรือเหรียญทองแดงนะครับหนึ่งเหรียญเนี่ยคือหนึ่งเหรียญทองเลยนะ เหมือนนักกีฬาโอลิมปิกอะที่ที่แบบต้องพยายามฝึกร่างกายตัวเองเป็นนับสิบปี เพื่อที่จะมาแข่งขันโอลิมปิกแล้วได้เหรียญทองอะมันก็เหมือนกับว่าเราก็ได้เหรียญนั้นอะแบบนี้เลย ความภาคภูมิใจของเรามันเหมือนแบบนั้นนะเออแปลว่าเราก็ต้องฝึกฝนแบบเนี้ยนะครับหนึ่งเหรียญคือการฝึกฝน ตอนแรกเด็กถือเหรียญก่อนคือการเก็บสะสมการฝึกฝน แล้วเติบโตมาเป็นอัศวินถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญเนี่ยจะช้ากว่าคนอื่น แต่บอกแล้วว่าช้าแต่ชัวร์ สุดท้ายมันก็จะพัฒนาเป็นความมั่นคง เขาก็จะให้ความมั่นคง ให้โอกาส ให้สิ่งดีๆกับคุณ เหมือนแม่มดคนนี้ที่ได้รับเหรียญประทานพรนี้นะครับ แปลว่าเราก็จะมีความสุขความสมหวังได้ ถ้าเราสามารถที่จะเติบโตและพัฒนาไปในสิ่งที่ดีได้นะครับ มีโอกาสเป็นคนธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ แล้วก็ราศีธาตุน้ำ ราศีกรกฎพิจิกมีน แล้วก็ราศีธาตุดิน ราศีพฤษภกัน แล้วก็ราศีมังกร เหลือราศีธาตุน้ำไม่ได้ขึ้นนะครับ ที่เป็นบุคคลเนาะ ก็อาจจะมีการติดต่อสื่อสารได้น้อยที่สุด คือราศีธาตุน้ำ เราอย่าเพิ่งหมด passion เราพยายามเติม passion ของเราให้มากๆ เพื่อเราจะได้ไปต่อนะครับ แล้วเราจะได้มีความหวังที่เราจะได้ก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไป บอกไว้ก่อนนะครับว่า อยู่ด้วยความหวังไม่ใช่ความคาดหวัง ความหวังกับความคาดหวังเนี่ยคล้ายกัน แต่มันแบ่งเส้นยาแดงผ่าแปดไว้อยู่นะครับ ถามว่ามันต่างกันตรงไหน ความหวังคือหวังแค่ว่าขอให้เขากลับมาทุกอย่างฉันจะพยายามเปลี่ยนแปลง ฉันจะพยายามแบบเหมือนเรียนรู้เธอให้มากกว่านี้ ฉันพร้อมที่จะปรับตัวเองให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าความหวังนะครับ แต่ไอ้ความคาดหวังเนี่ยคือแบบ คาดหวังว่าเขาจะต้องมาดีกับเรา คาดหวังว่าเขาจะต้องเอ่อเหมือนกับกลับมาหาเรา แล้วก็ต้องแบบแต่งงานกับเรา ต้องคอมมิตกับเรา คือแบบหวังอะไรเกินกว่าสิ่งที่มันจะเป็นไปได้ อันนี้คือความคาดหวังนะครับ ประมาณนั้นเราคือขาดการพิเคราะห์พิจารณา นั่นคือความคาดหวังนั่นเองเนาะ อันนี้ก็ต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทั้งที่ตามจริงก็มีโอกาสที่จะดีได้ ก็ขอแค่ปล่อยวาง ทุกอย่างก็อาจจะดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ